งมาดปรารถนาสมความพรอีแม่ให้เด้อบ่นนก็คิดเด้ คิดนำทีมงานยามเดินทางไกลๆนี่ย้านหลับในถึงย้านรถเจ้าของขี่หลับในก็ปานนั้น นะครับก็พาไปเฮ็ดบุญวัดใดบ้านใดนะบ่นนก็อธิษฐานภาวนาสาธุเด้อถ้าผู้ขาสิตายก็อย่ามาตายอยู่กลางทาง ผู้ขาสิตายก็ให้ผู้ขาได้เห็นหน้าแม่ก่อนก่อนที่ผู้ขาใจสิขาด อธิษฐานตลอด อย่ามาตายอยู่ไกลบ้านมันสิยากแม่ยากพ่อยากพี่ยากน้องหรอกอธิษฐานจังซั่นเด้แม่อีหลีเด้ข้อยบ่ได้ตั๋ว ข้อยปรารถนา อยากไปตายอยู่บ้านเจ้าของถ้าว่าสิตายก็ได้แต่บุญหลายสายยาวอยู่ดอกนะครับซึ่งเฮ็ดบุญพร้อมซึ่งพี่น้องเฮ็ดบุญนำหลายบุญอยู่บุญทรงบุญค้ำบุญสู้บุญดึงกันอยู่ดอก นะครับบ่เป็นหยัง คือในส่วนของที่ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยคนขับรถก็คือทำแผนกขับรถโดยเฉพาะเลยยามมื้อคืนเพิ่นก็นอน นะครับยามมื้อคืนเพิ่นก็นอน สำหรับคอนวอยเพิ่นก็เฮ็ด
บ่แม่นน้องเดาเด้อล่ะเบิ่งออกอยู่เด้อว่าแก้มน้อง
นะครับรับผิดชอบเวทีเพิ่นก็ดูแลเรื่องระบบเวที
เกิดแก้มพี่
นะครับส่วนใหญ่คนขับรถนะครับเราจะ
แก้มแบงเก็บมาเงินมาหันครับ
ให้พักผ่อน ปานใดสิลงนี่ป๊าดพระเอกอาร์ตก็ดีเบรกไปเบิดเด้ออ้าย เบรกไปเบิดเด้อข่อยสิเลี้ยงเขาดอกมื้อแลง
ได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง
แม่น
ยามแจ้มจะเบ่งที่หอมเอาหอมเอา
บ่นนเฮ็ดกับข้าวเก่งด้วยความที่เหตุการณ์มันบังคับแม่ๆเหตุการณ์มันบังคับ นะครับกว่าบ่นนสิบ่นนเบิ่งนี่แต่ละมื้อนี่บ่นนเบิ่งใน YouTube เลยนะครับ YouTube ช่วยได้มากเลย นะครับแล้วก็ ส่วนผสมที่บ่นนใส่นะครับหม้อขนาดนี้ใช้ส่วนผสมเท่าไหร่เนี่ย แนวมันแซ่บอยู่ที่กระบวยครับส่วนผสมคือบ่นนตวงเอากระบวยตักแกงตวงเนาะรอบแรกรอบสองบ่แซ่บดอก3 4เขาจำได้แล้วว่าสูตรนี้ใช้เท่าไหร่น้ำปลาเท่าไหร่ผงชูรสเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่ ซอสเท่าไหร่นะครับรสชาติมันจะคงที่ทุกวัน แต่ใหม่ๆมันก็แซ่บแน่บ่แซ่บแน่หรอกแม่มันข่อยบ่เคยเห็นเนาะ นะครับแต่เดี๋ยวนี้จวดอย่างเดียวนะครับ บ่นนคิดฮอดใหญ่สวยบ่ซุมื้อนี่บ่นนก็เปิดโทรศัพท์อันที่บ่นนถ่ายไว้กับแม่ใหญ่เด้ ถ่ายไว้กับแม่ใหญ่ตั้งแต่บ่นนมาอยู่แล้วก็ที่ประทับใจที่สุดคือ มีเหตุการณ์ที่หัวหน้าเพิ่นไปผ่าไส้ติ่งเนาะที่ไปเพิ่นไปผ่าอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นโรงพยาบาลราชพฤกษ์ แม่แตนแม่รัดแม่หยังไปเบิดมีบ่นนกับยายสวยอยู่บ้านหลังใหญ่สองคนช่วงนั้นเป็นช่วงปิดวงเป็นช่วงพักวง บ่นนก็ได้เฝ้าแม่ใหญ่สองคนยามมื้อแลงก็เฮ็ดกับข้าวแม่แตนก็บอกว่าอันนั้นอยู่อันนี้เด้ออยู่ในตู้มีหยังแหน่มาให้แม่ใหญ่กิน นะครับมื้อนั้นบ่นนก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็มานั่งกินกับแม่ใหญ่สองคน หัวหน้าก็โทรหาบ่นน เฮ็ดหยังให้แม่ใหญ่กินก็เว้ากันเปิดวิดีโอคอลกับแม่ใหญ่ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ไปเบิ่งโทรทัศน์ก่อนสินอนแม่ใหญ่ก็พาไปไหว้พระแล้วบ่นนก็นอนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ นั่นล่ะเป็นเหตุการณ์ที่ แม่ใหญ่ก็เว้าหั้นเว้านี่ให้ฟัง นี่ล่ะ ประทับใจมื้อนั้นล่ะ ตั้งแต่บ่าวนนท์มาอยู่กับแม่ใหญ่ก็ เวลาเพิ่นได้อิหยังกินมาหรือว่าหัวหน้าแจกเงินหรือหัวหน้าแจกของนี่ถ้าบ่เห็นบ่าวนนท์ไปนี่เพิ่นก็สิไปต่อแถวไปถามเอากับหัวหน้าเอามาให้อันบักนนท์มันแหน่ เพิ่นก็สิเอาไปให้เพราะว่าบ่าวนนท์ยาก เอ้ากูบ่เห็นมึงไปนะเอานำหมู่นี่แม่ใหญ่เอามาให้ มื้อวันเกิด อันวันที่ซ้อเลี้ยงวันเกิดมื้อซ้อมช่วงซ้อมอยู่นั่นก็ ที่ว่า มีกับข้าวหลายๆนั่นก็คือกัน บ่าวนนท์เฮ็ดกับข้าวอยู่กับแม่รัฐอยู่แต่ในครัวนะช่วงซ้อม ถือไอติมไปให้ กูบ่เห็นมึงไปกินนำหมู่ เอามาให้ถือไอติมอันใส่โจกแหมแม่ใส่โจกที่เป็นขนมน่ะแหมบัดนี้ละลายเต็มมือเราเนาะเอ้าย้านมึงบ่ได้กินโอ้ยบ่าวนนท์คิดไปช่วงนั้น ซุมื้อนี่บ่าวนนท์นอนร้องไห้ซุมื้อเด้แม่อีหลี แม่ใหญ่ฮักบ่าวนนท์อีหลีฮักส่ำหลานเจ้าของแหม เวลาแม่แตนเฮ็ดหยังกินนี่เพิ่นก็สิตักใส่ถ้วยมาให้ เพราะว่าบ่าวนนท์นอนในบ้านพักเนาะ ยามมื้อเช้าก็ไปปลุกตื่นแม่นนท์เอ้ยอย่านอนตื่นสายหลาย เพิ่นก็สิไปหา